สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพกับผมชื่อนายปัญจ์แก้วสีทองนะครับการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคนิคการแพทย์มาเลยไม่ดนแล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้ทางวิชาชีพที่เรียนมานะครับได้แคลิฟอร์เนียไลเซนที่นู่นจะทำงานได้ต้องสอบไลเซนให้ได้แล้วได้อเมริกันบอร์ดท,ทางด้าน medical laboratory m t s c p สมาชิกสมาคมพยาธิแพทย์แห่งสหรัฐเมกาแล้วก็ในที่สุดกลับมาประเทศไทยนะครับไปคุกคีกันมากเลยเราเรียนรู้อะไรจากปลาแซลมอนนะครับปลาแซลมอนฉลาดครับรู้ได้ยังไงจากทะเลเข้าสู่ปากน้ําแล้วต้องกลับไปวางไข่ที่ถิ่นตัวเองเกิดก็แสดงว่าสมองปลาแซลมอนอะนะครับไม่ใช่ธรรมดามีธาตุเหล็กเยอะสามารถสื่อกับสนามแม่เหล็กโลกได้ดีครับ เขาถึงไปถึงที่หมายปลายทางได้อย่างถูกต้องปลาแซลมอนแข็งแรงและทรหดอย่างไม่มีสัตว์โลกชนิดใดเสมอเหมือนเดินทางว่ายน้ำคิดเป็นกิโลสองสามพันกิโลโดยไม่หยุดเลยไปได้ยังไงครับจากน้ำเค็มเข้าสู่น้ำจืดไม่เป็นไรเขามีอะไรในเนื้อในตัวน่าสนใจไหมครับมนุษย์ รู้เห็นปลาแซลมอนเช่นนี้หวังอยู่สองอย่างจากปลาแซลมอนเมื่อไรก็ตามที่เราได้กินปลาแซลมอนแปลว่าเราต้องฉลาดครับผมเมื่อไรที่เรากินปลาแซลมอน,ปนไปครับเราต้องแข็งแรงและทอรหดเหมือนปลาแซลมอนหวังสองอย่างเท่านั้นมาดูว่าในเนื้อของปลาแซลมอนมันมีอะไรอยู่ครับนักวิทยาศาสตร์พบว่าในกล้ามเนื้อของปลาแซลมอนนั้น มีสารแครโรทีนอยอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าแอสตาแซนทีนสูงที่สุดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ที่แข็งแรงทั้งหลายช้างมาวัวควายนี่ความลับของโลกได้ถูกเปิดเผยแต่การที่เราจะสกัดสารแอสตาเซนทีนจากเนื้อปลาแซลมอนไม่คุ้มค่าครับเพราะปลาแซนมอนมันแพงเขาพบว่าปลาแซนมอน กินสาหรายชนิดหนึ่งมีชื่อว่าเฮมาโตคอคัสพลูวิเอลิสตัวนี้นครับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับตอนนี้กำลังสุกแต่ว่ายังไม่เต็มที่มีเขียวเขียวแดงแดงเมื่อสุกเต็มที่แดงหมดเลยนะครับเขาก็ไปสกัดมาจากสาหร่ายตัวนี้แล้นะครับมาดูก่อนที่จะไปถึงเรื่องสกัดกันนะครับมาดูใครเป็นผู้ผลิตสาหร่ายตัวนี้ชื่อว่า ไซโนเทคคอร์ปอเรชั่นเว็บไซต์ Worldwide w เว็บไซโน c ทคนับถึงปัจจุบัน27ปีเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการผลิตสลายและนับปัจจุบันเป็นบริษัทมหาชนครับหุ้นอยู่ใน NASDAQ ไซแอนนะครับตั้งอยู่บนเกาะฮาวายที่อากาศบริสุทธิ์ปราศจากมลพิษนะครับมาดูความเป็นมหาชนก็นะครับวางท่อลงไปในทะเลลึกลงไปใต้ดิน เมตรเกือบกิโลครับท่อใหญ่ๆอย่างเนี้ยนี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมหาชนลงทุนมหาศาลเพื่ออะไรครับเพื่อไปเอาน้ําทะเลที่ตกผลกอุดมไปด้วยแร่ถถาธาตุถึงเก้าสิบสีชนิดมาใส่ในบ่อเลี้ยงครับแล้วน้ําระดับนี้เย็นยาเยือกนำไปทําให้สาลายแห้งที่อุณหภูมิสี่องศาสี จึงสามารถรักษาสารอาหารได้ครบถ้วนครับมีที่เดียวในโลกวิธีการนี้ได้รับจดสิทธิบัตรชื่อว่าโอเชียนชิลบรา i ิงซึ่งผมจะแสดงรูปให้ดูต่อไปนะครับอ่ะดูคล้ายๆนากุ้งบ้านเราเนาะบ่อตั้งอยู่บนหินลาว่าภูเขาไฟที่ดับไปแล้วถึง400ปีเออ ตามจินตนาการของเจ้าของทั้งทั้งที่ขุดบอ่อแบบนี้ยากมากเลยนะครับแต่มันดีตรงไหนนะครับเวลาลมพัดไม่มีฝุ่นละอองก็แปลว่าปราศจากมลพิษไม่ว่าทางอากาศทางน้ําและทางอาหารสาหร่ายพวกนี้มีอะไรที่ลงไปในบอ่อมันดูดซับหมดนะครับเพระนสาหร่ายที่ปลอดภัยสุดๆเนี่ยต้องเป็นสาหร่ายระดับโลกแบบนี้นะครับเวลามันบูมเต็มที่ เขียวเหมือนนาข้าวเนาะแต่พอมันสุกเต็มที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวนะครับสีแดงอย่างนี้ครับใครอยากจะไปเที่ยวอาวายัยบอกคุณภูริตนะครับไปดูสีแดงๆกันดีไหมใกล้ๆภูเขาด้วยสวยมากเลยผมก็ยังไม่เคยไปคงจะได้ไปเที่ยวนี้นะครับดูๆแล้วอ่ะพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับนี่คือวิธีทำให้แห้งโดยใช้ความเย็นก็เขียนผังมาอย่างนี้ นะครับมีที่เดียวในโลกการสกัดนี่วิธีสกัดสกัดเสร็จได้มาเป็นผงแดงๆอย่างนี้ไม่ใส่นนะ้ำลลายในไขมันเขาใช้น้ำมันดอกคำฝอยซึ่งเป็นน้ำมันที่ถือว่าดีที่สุดละลายแล้วมาบรรจุซอฟเจลแคปซูลบรรจุขวด60แคปซูลเช้าเม็ดเย็นเม็ดเดือนหนึ่งพอดีเลย ถ้าใครอยากสวยเร็วเช้าสองเย็นสองสิบห้าวันก็มาซื้อใหม่นะครับควบคุมคุณภาพในห้องปฏิบัติการสิหชนิดไม่ผ่านเป็นอาหารสัตว์นี่ความระดับโลกเขาไม่ปล่อยออกไปง่ายๆนะครับประโยชน์ที่ผ่านการทดลองทางการแพทย์แล้วหนังสืออยู่ในมือผมนี่นะครับเป็นหนังสือของบริษัทไซยานเทคพิมพ์เผยแพร่โชคดีที่ได้ แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับมีจำหน่ายถ้าใครอยากจะรู้ลึกซึ้งแล้วก็หาอ่านรายละเอียดได้จากสองเล่มนี้ที่ผมบรรยายนี่เวลาจำกัดผมจะบรรยายอย่างย่อๆเท่านั้นนะครับผ่านการทดลองทางการแพทย์แล้ว14ประการประการที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าต่อต้านการอักเสบ inflammation โดยยับยั้งสารที่ทําให้เกิดการอักเสบในภาพทั้ง3ตัวนะครับพวกแพทย์พวกเภสัชจะรู้ดีมากสําหรับสารสตัวนี้การอักเสบเรื้อรังของเซลล์เนี่ยเป็นสาเหตุใหญ่ของโรคเสื่อมโรคเสื่อมเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยานี่คือโรคเสื่อมยกตัวอย่าง12ชนิดนะครับ จากร้อยกว่าชนิดเช่นมะเร็งหัวใจหลอดเลือดเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมมาพรึกอัมมพาดโรคภูมิแพ้โรคเกาโรคกรุมตอยโรคต้อกระจกโรคอัลไซเมอร์โรคพาคินสันและโรคชราก่อนวัยอันควรนะครับยาทำอะไรไม่ได้ก็แปลว่าต้องการสารต้านอนุมูลอิสระเข้ามาช่วย ไม่นั้นเราไม่สามารถจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับปัจจุบันนี้ข้อที่2องทำให้แข็งแรงและทรหดเหมือนปลาแซลมอนยกตัวอย่างลุงแม็กเบอร์ดิกนะครับปัจจุบันอายุ78ปีตอนสมัยหนุ่มๆพยายามจะเล่นไตรกีฬาให้ผ่านให้ได้สักครั้งเพื่อเป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลไม่สามารถทำได้ เขามาทําได้เมื่ออายุ 75, 76, 77 3ปีซ้อนเขาอ้างว่าเขารับประทานไบโอเอสตินก่อนการแข่งขัน3เดือนคนอายุ75ผ่านไรกีฬาได้เนี่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างมากไรกีฬาเป็นการแข่งกีฬากัน3ชนิดคือว่ายน้ำ3า3.9กิโลเมตรเสร็จจากการว่ายน้ำขี่ จักรยานร้อยแปกิโลเมตรเสร็จจากจักรยานไปวิ่งมาลาทอน42.2กิโลเมตรมนุษย์ธรรมดาทําไม่ได้เนอะนะครับนอกซุปเปอร์แมนจริงๆนะครับส่วนในทิมมานะครับสมัยเป็นนักศึกษาอยู่มหอะไรจนๆนะครับแต่เขารู้ว่าเมื่อไรก็ตามที่กล้ามเนื้อเขาสะสมแอสตาเซนทีนได้เต็มๆเขาจะก,กลายเป็นเชม้์โลกสักวันนะครับเขาก็รับประทาน บโอเอสตินสะสมไปสะสมไปพออายุ27เจ็ขาเป็นแชมป์โลกดูรูปร่างคนนี้ครับเขาเรียกว่ามนุษย์แซนมอนนะครัคนนี้คณดูผิวพันค์าดินะครับข้อ3นะครับป้องกันรังสี UV จากภายในร่างกายและเพิ่มความงามให้แก่ผิวพรรณคุณภาพนี้ได้รับการรับรองจากรัฐบาลสหรัฐ ให้ U.S. Patent 6 4 4 3 0 2 5เขาบอกว่าลบรอยเหี่ยวย่นเพิ่มความชุ่มชื้นปรับสีผิวนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นเพิ่มความนิ่มนวลและลดหยุดดางดังถ้าจะถามอะไรเอ่ยกินแล้วสวยในโลกนี้สวยแบบมีเอกสารยืนยันผมเชื่อมีตัวเดียวเท่านั้นแหละครับนะครับถ้ามันเป็นอย่างที่ว่าจริงๆเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับรังสี U V ที่แผดเผาทำให้เราผิวเราเสียทุกวันนี้นะครับเราไม่ต้องไปทาครีมทาอะไรกันแล้วต่อไปออกจากบ้านรับประทานไบโอเอสยืดหน้าไปเลยไม่ต้องกลัวแสงแดดอีกต่อไปแล้วตัวนี้มันเป็นผงสีแดงแดงละลายในน้ำมันเมื่อกินเข้าไปแล้วไปอยู่ที่ผนังเซลล์ครับสีมันแดงถ้ามันไปอยู่ผนังเซลล์ที่แก้มคุณคิดว่าแก้มคุณสีอะไรครับ บอกกันตรงๆว่ามันไปตรงไหนมันแดงตรงนั้นแล้วนะครับสวยไหมครับแดงๆเห็นไหมครับจะถูกจะแพงไหมครับให้แดงกันไว้ก่อนถูกต้องเลครับปกป้องสมองและระบบประสาทส่วนกลางอวัยวะอะไรสำคัญมันช่างฉลาดจริงๆก็เข้าไปช่วยปกป้องเสร็จนะครับมันสามารถผ่านตัวกั้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองได้ Blood Brain ร a เ r i e รสารเคโรตีนอยอื่นๆห้ามเข้าครับไม่รู้มันเข้าไปได้อย่างไงสมองไปในอวัยวะที่ต้องปกป้องเพราะสมองณปัจจุบันใช้งานมากออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไป85%ไปใช้ที่สมองเกิดการสันดาบอย่างยิ่งยวดเมื่อเราเครียดนะครับจะเกิดอนุมูลอิสระออกซิเจนซึ่งจะต้องกำจัดทันที ไม่เช่นนั้นสมองคุณจะถูกรบก,กวนเบืบอ,ก,บอก,ก็ขาดสมาธิหลงหลงลืม,ลมกลับบ้านไม่ถูกจำเมียตัวเองไม่ได้ก็มีนะครับหน,หนักเข้าเลยเป็น Alzheimer. อัลไซเมอร์โอ้คนอเมริกานี่ออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูกรัฐบาลต้องเลี้ยงเป็นแสนแสนคนบ้านเรามีเป็นหมื่นครับถามว่าเชื่ออะไรไม่รู้ญาติใครก็ไม่รู้แล้วก็ตกลงเอาไปไหนเนี่ย รัฐบาลเป็นภาระเขาถึงซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับตัวต่อมาเอาไว้ว่าต่อมานะครับฉันรักเธอบานแก้วตาดวงใจเคยได้ยินไหมครับเพราะนั้นตาเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้มันผ่านตัวกั้นเลือดไปเลี้ยงลูกตาได้ไปปกป้องลูกตาไม่ให้ถูกทำลายปัจจุบันหลังสียูวีทำลายลูกตาอย่างมหาศาลลูกศรที่ชี้ในภาพนะครับ นั่นคือจอรับภาพประกอบด้วยเส้นเลือดฝอยและเส้นประสาทที่ละเอียดอ่อนรังสียูวไปกระทบตรงนี้แล้วเนือเ้อเยื่อตรงนี้เขาเรียกว่ามา c u คิลลาเซลล์มาคิลลาดีเจเหมอชอบเขียนอย่างเี้แปลว่านะครับการมองเห็นไม่ชัดเจนนะครับต้อกระจกนะครับฝ้าฟางบอดเป็นถึงขนาดนั้นเป็นกันมากเลยนะครับเรื่องต้อกระจกเนี่ยผมรับรองเลย ประสบะการณ์ีเห็นผลชัดเจนภายในแค่อาทิตย์เดียวครับลองดูนะครับข้อที่6ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดแข็งตัวโรคนี้ทำไมมนุษย์ตายผมคิดว่าชั่วโมงหนึ่งสองสามคนนะครับทั้งประเทศเนี่ยมันตัวนี้มันช่วยได้ไงครับลดคอเลสเตอรอลเลวลดไรคือไรแต่ไปเพิ่มนะครับคอเลสเตอรอลดีเออ ลดลดเพิ่มปกติถ้าลดลดลดนะแต่นี่ลดลด,ลดเพิ่มมีตัวเดียวโรคปวดข้อมือเนื่องจากเอ็นอักเสบนะครับเป็นกันมากในประเทศอุตสาหกรรมบ้านเราก็เริ่มเป็นมากและเล่นคอมพิวเตอร์หรือไม่กับผัดก๋วยเตี๋ยวทั้งวันทั้งคืนใช้เอ็นตรงนี้พราะอักเสบต้องเข้าเฝือกอย่างนี้นะทำอะไรไม่ได้พิการแก้โดยยังไงครับถ้าไม่ใช้ไบโอเอสินผ่าตัดครับอย่างนี้เขาดึงเอ็นออกมาอย่างนี้ครับน่ากลัวไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เอ็นมันปกติเอ็นนี่มันยืดหยุ่นได้นะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นผังผืดนั้นมันยืดหยุ่นไม่ได้พอกดิขยับมือมันจะปวด, <sk ill> น,ปดนั้นเวลาเขาผ่าตัดนะครับเขาต้องดึงผังผืดที่มันเกาะอ,อยู่ที่เอ็นออกมาที่เห็นเนี่ยนะครับถ้าดูภาพต่อไปมันจะใส่ในถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยๆเลยนะไอ้ตัวเนี้แล้วผ่าตัดเสร็จถามว่ามันจะกลับมาอีกมันกลับอีกถ้าคุณยังไปขืนเล่นแบบนั้นไม่ พอมาอีกก็แปลว่าพิการอีกนะครับลองนึกสภาพเดีครับเราถ้ามีมืออย่างนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเป็นไงครับปัญหานะครับเทนนิสเอลโบโอเอ็นข้อศอกอักเสบเหมือนพลาดอนสีชาพันต้องออกจากอาชีพเล่นเทนนิสเลยนะครับแก้ไม่ได้ต้องใช้ตัวนี้โรครูมาตอยเป็นแล้วไม่หาย นะครับทุกข้อมันจะปวดไปหมดส่วนมากใช้ยาเอนเซตและมีผลข้างเคียงอันใช้ไบโอเอสตินได้ผลเช่นกันแต่ไม่มีผลข้างเคียงนะครับปรับปรุงน้ำเชื้ออสุจินะครับเพิ่มสมรรถนะทางเพศเพิ่มโอกาสการมีบุตรสำหรับผู้ที่มีบุตรยากสามีภรรยาแต่งงานกันมานานไม่มีลูกสักทีนะครับไปหาหมอก็แล้วกินยาก็แล้วเขาทดลอง ชายหญิงส0บยคู่6เดือนมีท้อง10คู่นะครับงั้นผมแนะนำได้แต่ว่าให้มีท้องไม่มีท้องไปช่วยเหลือตัวเองนะครับสิ 11. ป้องกันโรคปวดข้อและกล้ามเนื้อช่วยการฟื้นตัวเร็วขึ้นนักกีฬาแข่งแล้วแข่งอีกเนะี่ยลองดูดีนะโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพเขาจะต้องการสิ่งนี้ครับข้อ12บนะครับบรรเทาอาการปวดจากเม็ด ุพองและแผลเปื่อยในปากคุณภาพนี้ได้รับ us patent 6 3 4 4 2 1 0 us patent แปลว่ารัฐบาลได้รับรองแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขายดีระเบิดระเบ้อแล้วตัวไหนที่รับรองนะครับเสริมภูมิคุ้มกันจำเป็นไหมครับแน่นอนปัจจุบันภูมิคุ้มกันเราต่ำลงต่ำลงหวัดถึงมาหลายๆชนิดนะครับปีนั้นวัด2009อีกปี2010ให้สังเกต เมื่อก่อนถามว่าโรคเหล่านี้มันมีมันมีครับแต่ทําอะไรเราไม่ได้เพราะภูมิคุ้มกันเราถึงสูงพอปัจจุบันสิ่งแวดล้อมเร็วลงทําลายร่างกายภูมิคุ้มกันต่ําลงต่าลงวัด2,009 2,010ปีหนะ้าโปรไทยไว้เลยครับ2,011แน่นอนนะครับต่อต้านสารก่อมเร็งวงเล็บทดลองในสัตว์อเมริกาทดลองในคนเป็นไงครับคุเขาไม่ให้ทดลองในคน นี่14ข้อที่ระบ,บุไว้ในหนังสือที่แสดงให้ท่านเห็นเมื่อกี้ข้อ15ผมเป็นคนแถมเองนะครับบังเอิญเหลือเกินเนี่ยคุณภูริตเขาได้ยี่ห้อนี้ไปนะครับไปทั่วโลกทั่วโลกไปประเทศไหนตั้งชื่อกันอเอาเองแต่ของชื่อนี้นะครับไบโอเอสตินบริษัทไซโนเทคตั้งให้ผมผมไม่ได้ตั้งเองนะครับและผมตั้งใจจะมอบ ให้พักพวกของคุณภูริทที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่จริงถ้าเป็นบรรยายธรรมดาผมให้ปรบมือนะเนี่ยขนาดรับประทานบำรุงสุขภาพ1-2เม็ดสองมืม้อเช้าเย็นผู้ป่วย2-6แคปซูลสามมื้ออาจจะเช้ากลางวันและก่อนนอนนะครับก่อน หรือหลังอาหารก็ได้นะครับสรุปนะครับไบโอเอสตินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในโลกซึ่งนอกจากจะต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับลดการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคเสื่อมและโรคชวรากรไวอันควรมันยังทำงานได้มากกว่านั้นมากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆในโลกนี้คือนะครับ มันให้ความแข็งแรงและทอรหดแล้วยังให้ความงามแก่ผิวพรรณอีกด้วยเห็นไหมครับนี่คือความต่างความต่างของไบโอเอสติน